นะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราสะสมแต้มนะคะจากการใช้รูดบัตรนะคะของ 신한플레이 นะคะแล้วก็ในส่วนของถ้าใครที่เข้าไปเล่นเกมนะคะของแอป 신한플레이 นะคะก็จะมีแต้มสะสมนะคะอย่างที่เคยบอกว่าถ้าเราได้แต้มสะสมเกิน หมื่น คะแนนขึ้นไปนะคะเราสามารถถอนเป็นเงินสดนะคะผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะคะของธนาคารชินฮันเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะคะก็ก่อนอื่นเข้าไปที่แอปของ 신한플레이 นะคะ เสร็จแล้วกด 신한 플러스 มุมขวามือด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่รหัสนะคะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเห็นว่า My Shinhan Point นะคะตรงนี้นะคะอ่าอย่างของ แอดมินเองนะคะจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะคะซึ่งหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งวอนนะคะถ้าเราต้องการที่จะทำการถอนนะคะเป็นเงินสดนะคะผ่านที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเราก็ทำได้ดังนี้นะคะไปที่สามขีดนะคะ เสร็จแล้วกดเลือกที่ Point นะคะเสร็จแล้วเลือกด้านล่างนะคะ เอ ที เอ็ม 출금 นะคะ เอ ที เอ็ม 출금 นะคะ ค่ะก็จะมีขั้นตอนมานะคะก็หนึ่ง point นะคะก็คือ อ่า หนึ่งหมื่นวอน เอ่อ หนึ่งหมื่น คะแนนขึ้นไปนะคะแล้วก็อ่ารหัสนะคะก็คือต้องจำรหัสด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรากดที่ Plug in นะคะ อันนี้นะคะในการที่เลือกของคะแนนนะคะก็คือจะมี แบงค์นะคะที่สามารถกดได้ก็คือจะเป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่นวอนนะคะแล้วก็แบงค์ห้าหมื่นวอนนะคะ ก็เราจะเรียกหนึ่งหมื่นนะคะ แต่เราก็จะขึ้นมานะคะเบอร์โทรของเรานะคะคือเบอร์โทรที่เราอ่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รหัสนะคะหกตัวอันนี้คือเราต้องจำนะคะเพราะว่าเราต้องไปกด ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะเราก็ใส่ หกตัวนะคะ อันนี้ตั้งได้เลยค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะกดด้านล่างนะคะช่วยกึมชิ้นช่องนะคะช่วยกึมชิ้นช่องด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะมีระยะเวลานะคะหลังจากที่เราทำรายการนะคะ โอ้ เดี๋ยวใส่รหัสอีกทีนะคะ แล้วก็ด้านล่าง แต่เรากดด้านล่างนะคะชื่อขึ้นชินช่องนะคะ ใส่รหัสของชินฮันเพลย์นะคะ เราก็กด 확인 นะคะ ตรงนี้มันก็จะมีเวลานะคะ ก็สิบห้านะคะ จึง จุดห้าสามนะคะ ก็คือเป็น สิบห้า ชั่วโมงนะคะ กับ ห้าสิบสาม นาทีนะคะ อันนี้ที่สามารถทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วิธีการกดถอนเป็นยังไงนะคะ
A few moments later.
โอเค นะคะ เมื่อมาถึงที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารชินฮันแล้วนะคะ ก็กด เยเกินชื่อเกินนะคะ
최근 자동화 기기에 카드 복지 공공기관입니다.
แต่เรากด สีเขียว แล้วกดสีเขียว확인อีกทีนึงนะคะ
금 융기관
กด확인อีกครั้งนึงนะคะ
원하시는 거래를 선택 하여 주 십시 오.
เสร็จแล้วเลือกที่ชินฮันพลัสนะคะ มาชินฮันพอยต์ถือ ชื่อเกิน ใส่เบอร์มือถือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด확인 ใส่รหัสหกตัวนะคะ ที่เราตั้งไว้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็มีรายการนะคะ ที่เราแจ้งไว้ หนึ่งหมื่น วอนนะคะ กดที่ 확인
찾 으시는 금 액의 내용입니다.
นะคะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้กด 확 인ทีนึง
맞으 면 확인을 누 르 시 고 명세표를 받으시겠습니까?
อันนี้เราก็เลือกนะคะ เลือก
현금을
ที่รับนะคะ ก็คือรับของสลิปนะคะ
맞으면 명세표를 받아주십시오.
อันนี้เรารับนะคะของตัว
현 금을 확인하여
ไปเสร็จนะคะ แล้วก็เงินสดนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นวอนนะคะ
현금을 확인하여 주십시오.
อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ
놓고 가시는 물건이 없는 지 확인해 주십 시오.
ที่ตัว เอ ทีเอ็ม ของธนาคารชินฮันเท่านั้นนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ มีตัง by ชินฮันแบงค์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ธนาคารชินฮันไทย ขีดชินฮัน for Thailand สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ